นะคะเป็นศาสตร์ชะลอวัยค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่เม็ดฟูนะคะ ที่ช่วยในการดูดซึมได้ดีเยี่ยมเลย ที่ได้ถูกค้นพบวิจัยจากชาวอเมริกาที่ได้รับรางวัลโนเบลด้วย The iCon Group นะคะ เป็นเอกสิทธิ์เดียวที่ได้นำมาผลิตค่ะ และมีส่วนประกอบหลักๆ คือกลุ่มวิตามินต่างๆ แอสทากอลัสและ resveratrol ที่ช่วยในการทำงานของเทโลเมเรส เทโลเมเรสนะคะจะไปช่วยในการทำงานของเทโลเมียร์เนี่ยให้ทำงานเป็นปกติค่ะ BoomDnax นะคะจะช่วยให้เทโลเมียร์น่ะหดสั้นช้าลง ทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวของเซลล์เนี่ยนะคะเทโลเมียร์เนี่ยจะหดสั้นลงเรื่อยๆ เทโลเมียร์นะคะเป็นส่วนที่อยู่ปลายโครโมโซมค่ะ และโครโมโซมเป็นตัวที่นะคะห่อหุ้ม ดี เอ็น เอ ไม่ให้ถูกทำลาย เมื่อไหร่ที่เทโลเมียร์เนี่ยหดสั้นลงเรื่อยๆนะคะ ร่างกายของเราก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆทำให้เป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ BoomDnax นะคะจะไปช่วยในการชะลอชราของการหดสั้นของเทโลเมียร์ค่ะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมช้าลง และในปีนี้นะคะ BoomDnax ของเราเนี่ยได้รับรางวัล Live Beauty Award จากนิตยสาร Live เป็นรางวัลนะคะที่การันตีนะคะในกลุ่มของมัลติวิตามิน และได้รับรางวัลนะคะ Hello Beauty Award ด้วยนะคะ ที่ได้การันตีในเรื่องของคุณภาพของความงามนะคะ และคุณภาพของอสินค้า